กราบเรียนเชิญท่านรองสุวิทย์มณีวงศ์นะคะมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองมยุรีค่ะขอกราบเรียนเชิญนะคะ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านรองประยุทธ์ชำนาญกิจนะคะ ท่านรองณัฐวุฒิพุ่มน้อยค่ะ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านรองสันสนีสายสนธิค่ะ ลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ทวิพจน์บุญเหลือนะคะ แผนกช่างกลโรงงานค่ะอาจารย์วิสูตรนะคะ ท่านอาจารย์สิริเพนค่ะ แผนกช่างเทคนิคอุตสาหกรรมค่ะ แผนกสามัญสัมพันธ์ค่ะ ตัวแทนแผนกสามัญสัมพันธ์ค่ะ แผนกเทคนิคพื้นฐานค่ะ อาจารย์สราวุธอาจารย์อรพินหวังดีค่ะ แผนกช่างเชื่อมค่ะ แผนกช่างยนต์ค่ะ หมวดวิทยาศาสตร์ค่ะ อาจารย์สุริโย อาจารย์วิสิตค่ะ แผนกช่างไฟฟ้าค่ะ คุณสมชายชัยชื่นชอบบริษัทกาญจนบุรีสื่อสารและคอมพิวเตอร์ แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อาจารย์สมเด็จ อาจารย์พจนาโมคพันธ์ค่ะ ป้าพจน์คนสวยนะคะ เกษียณไปเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ยังสดใสอยู่นะคะ
บอกอยากได้แอร์
เล่น iPad ทุกวันค่ะ อาจารย์พิทักษ์สิทธิเสรีค่ะ เรามีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ ปัจจุบันนี้คนที่เกษียณจะต้องซื้อ iPad แล้วก็เล่น LINE แล้วก็อัพ Facebook นะคะ แล้วก็ลงเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ค่ะ ระบุสถานะตัวเองด้วยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านรองมยุรีคงด้วงนะคะ
ค่ะ